ขึ้นมาเร็ว
รถพี่ยกล้อได้ด้วยเหรอ
รออะไรอะน้อง
เล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมา เต็มตัวนะไอยูโรพร้อมปะพร้อมใส่ไหม
พร้อม
อ่ะไอยูโรใส่เลยพวกมึงรอยูโรเลยยูโรเข้าแล้วมึงก็ขับมึงขับมึงค่อยๆขึ้นมามึงค่อยๆขึ้นมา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  ไหนยูโรอยู่ไหน
กันหมดเลยมันขยับกันหมดเลยมันขยับกันหมดเลยมันจะหลบ EMP มันจะหลบ EMP หมดเลย
ค่อยๆขึ้นมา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 
มาหลังไฟแล้วนะรถกลมสี่อ่ะ
ตรงไหนจับมันก่อนได้ปะอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมึงเข้ามาวางดิเข้ามาวางดิเข้าวางดิ
เอ๊ะเข้ามาดิเข้ามาดิจะวางละ วงแตกจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
บนหลังคาไม่มีบนหลังคาไม่มีบนหลังคาไม่มี
โอเครู้เรื่อง
ถ้าต้องสั่งลงก็คือต้องลงนะเว้ยมึงอย่าทิ้งเพื่อนนะไม่งั้นเพื่อนเข้า
เฮ้ยมึงเอางี้มึงเข้ามาบัมเลยมึงเข้ามาบัมเลยมึงเข้ามาบัมเลยเข้ามาบัมเลยเข้ามาบัมเลยมึงเข้ามาใส่มันดิ เสียเวลาละ
สั่งดีๆนะ
ลงวางแล้วนะ
อายุลงแล้ว มา
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วรวม
รวม
เรา
มา
เฮ้ยลงกูอย่าชนกูอย่าชน
ลงเข่ามานะลงเข่ามาคันนึงนะ
เออเซตแลกนี่ข้างหลังข้างหลัง
ลงมันลงกูพี่ใหญ่มันลงกูพี่ใหญ่นะ
เฮ้ยโบล่วงโบล่วงโบล่วงเฮ้ยเอามาไม่ได้หลังบ้านเลยโบล่วงเลยโบล่วง
มาแล้วมาแล้วเทสแลกนะ
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีกปืนมันล่วงปืนมันล่วง หลังบ้านเราหลังบ้านเราล่วงเยอะล่วงเยอะล่วงเยอะมาหน่อย
รถซ่อมรถแล้วไอ้กบซ่อมรถอยู่ เข้าวงแล้วกบเข้าวงแล้วกบเข้าวงแล้ว
เอามาส่ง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 มาน้องขึ้นมายูจินขึ้นมา ไอ้เซตแลกล่วงเซตแลกเซตแลกเซตแลกล่วง
มันเอาเพื่อนออกมันเอา เพื่อนออกสองคน
ได้ปืนคนหนึ่งนะปืนตายคนหนึ่ง
บ้านหลังบ้านหลัง
มาแล้วเร็ว
นะผมตามเพื่อนนอกไฟนะ
เออตามมึงตามเค้กตาม
ตรงกลางพี่มาตรงถนน
มึงเห็นปืนมั้ยมึงเห็นปืนมั้ยพี่กดให้
พี่ยิงเลยพี่
ล่วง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 
จัดให้พี่จัดให้ตามนั้นจัดให้ตามขอ
ลง
กูดึงไม่ได้กูดึงศพไม่ได้ เพื่อนไปไหนหมดวะเพื่อนไปไหนหมดมึงเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนไปไหนหมด เพื่อนไปไหนหมดเฮ้ยฟังเสียงกูกลับมาตรงกลางดิมึงบอกเพื่อนดิใครอยู่บนรถอะ กลับมาตรงกลางไอ้นี่กลับมาตรงกลางไอ้นี่กลับมาตรงกลางบอกเพื่อนดิเพื่อนหายไปไหนหมดวะ
เฮ้ยหลังบ้านมันต้องไปเข้ามาเคลียร์หลังบ้านมาหน่อยนะเค้ก ขึ้นมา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 กลับมาเอา
อย่าลืมผสมมันออกอย่าลืมผสม เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนเยอะมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง SMD มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมันจะบ่นยี่อะไรปล่อยมันไป
กลับหลังบ้านนะพี่
เอาเพื่อนตรงกลางหน่อยเพื่อนตรงกลางหน่อย
มากูอยู่
เฮ้ยมึงถอยออกดิ EMP เฮ้ยมึงดูหลังบ้านมึงมาดูหลังบ้านมันดิเค้ก
รับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อน
เฮ้ยไอ้กบมาล่วงหลังบ้านมันกบมาล่วงหลังบ้านมันเพื่อน
พี่ผมกำลังวนไป
ไอ้ยาร์ดต้องลงมายัดต้องลงมาชุบยัดเพื่อนเพื่อนโดนเอาศพออกคนนึงยัด
พี่ได้ผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบ
เฮ้ยสองคนมันวาง zero point มันวางเออ ต้องมา reset ว่ะยัดต้องมา reset ว่ะหลังบ้าน
ได้พี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมพาน้องไปผมพาน้องไป
มึงฟังกูเอาเพื่อนมาจุบหลังไฟดิ
เอาเพื่อนมาจุ่มหลังไฟเอาเพื่อนมาจุ่มหลังไฟเอาเพื่อนมาจุ่มหลังไฟ ชบชบชบ เชื่อใจกู
ผมกำลังไปนะ
แม่โก
เฮ้ยมันเอาเพื่อนออกมันเอาเพื่อนออกคันขาวหลังไฟ โอ้เหี้ยไอ้ในไฟเป็นไงบ้าง
เรากบมาเข้าไฟแล้วกบมาเข้าไฟแล้ว
เพื่อนโดนออกไปคนหนึ่งนะ มึงตีมาดิมึงตีมาดิมึงตีมาดิเอ้ยมันวิ่งใหม่คนนึงตอน วิ่งใหม่คนนึงวิ่งใหม่คนนึง สวยสวยเอาศพออกมาศพออกมาถือศพออกมาถือศพออกมาศพออกมาถือศพออกมา
เอาศพออกมาศพออกมา
ศพออกมามึงเคลียร์ตรงนี้หมดศพออกมาเคลียร์ตรงนี้ศพออกมาศพออกมาตอนศพไม่ติด
เนี่ยไปต่อไปต่อไปต่อ
โทษโทษโทษไม่กูไม่เห็น
พี่ตอน
ไอ้สมไปไหนวะสมไปไหนเสียงไปไหนในไฟเสียงไปไหนสมไปไหนดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ดังขึ้นไปดังขึ้นไป
เพื่อนตรงกลางเอ้ยเอาเพื่อน พี่ไปบอกเอาพี่
ยัดกลับไปหลังบ้านยัดกลับไปหลังบ้านเรา
ไปกลับไป
เอาส่งมาส่งเอาส่งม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 า
เอาเพื่อนก่อน
ส่งมาส่งมาส่งเอาส่งมาสองคนส่งมาสองคนส่งมาสองคน
ส่งมันออกไปเอาศพมันออกไปเอาศพมันออก
เอาศพ SMD มึง
ต่อขึ้นมาต่อขึ้นมา
หมดแล้วอีวีเริ่มหมดแล้วอีวีเริ่มหมดแล้ว
ล่วงล่วงคนขวาล่วงคนขวาล่วงสองคนล่วงสองคนล่วงมึงไปเล่นมึงไปเล่นก่อนมึงไปเล่นก่อนมึงไปเล่นก่อนมึงเล่นมึงมาเล่นมึงมาเล่นมึงมาเล่นลงมาเล่นน้องลงมาเล่นวินวินลงมาเล่นไม่เป็นไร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 
เอาหน่อย
เอ้ยขึ้นรถหนีไป
กรรมการขอกรรมการ
เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเอาสบอกเลยพี่เอาสบอกเอาสบอกพี่ผมอุ้มไม่ได้ผมอุ้มไม่ได้ผมอุ้มไม่ได้
กระสุนกูหมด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 
โอเคพี่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตายเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
โกเป็นไงบ้างพี่ฝั่งนั้นเป็นไงบ้าง
ชิวเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วฝั่งนี้เคลียร์ฝั่งนี้เคลียร์แล้ว
บ้านเราเคลียร์พี่บ้านเรา
โอเครู้เรื่องน่าเคลียร์น่าเคลียร์แต่เพื่อนเราโดนออกไปเราต้องไปหานะ
ไหว
จะหาตรงไหนไม่รู้ออกไปไกลจัดเลยมัน
ไอ้สัตว์เหี้ยโง่เหี้ยอย่า
เราเคลียร์แล้วพี่บ้านเราเคลียร์แล้ว
เคลียร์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 
เฮ้ยคืนแล้วกลับเลยไฟเลย
กลับไฟเลยกลับไฟเลยคือแล้วคือแล้วมึงวิ่งกลับไฟมึงวิ่งกลับไฟเลยวิ่งกลับไฟยูจินไปลงไปกลับไฟลงกลับไฟ
รู้เรื่องครับ
มึง recheck เพื่อนดิเพื่อนเราใครหายไปบ้างวะ recheck เพื่อน
พี่เพื่อนไปไหนหมดวะ
ลงศพไปกลางไฟ
มึงศพปากกลางไฟมึงศพลงกลางไฟดิมึงหาศพมึงลองวงนอกลองหาศพเพื่อนดิว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างอะเพื่อนอะมีใครหายไปเยอะปะมีใครโดนบ้างปะไอโตอะไรอย่างเงี้ยมึงมาลองหาตามพุ่มข้างล่างเนี่ยเช็คเนี่ย
ขอบคุณนะพี่โก
อะไรนะ เจอไหม
พี่โกมากับผมหน่อยมาเอาศพเขาไปหน่อย
ไหนนะเค้กได้
ตามครับ
ไม่เค้กกูถือศพกูถือศพหนึ่งเค้ก
โอเคน้องมาเอาปล้นน้ำไฟกลางอ่ะ
โอ้ไปชนกบไปหน่อยดิ
ได้มึงมารวมเลยกบมันเหรอเพื่อนโอ้ยเฮียน้อยจัดเลยเฮียมึงไปเอาศพมารวมกลางไฟก่อนดิเฮียมันไม่มีคนดูไฟแล้วคงไม่แพ้หรอกคนดูถ้ามันคงไม่ต้องรอให้ปืนแก้คนดูเข้าใจ feel ปะถ้าคนเราเยอะ get ไหมเข้าใจผมสื่อไหม
เอาฝากไป
พี่ได้เลยบอกเข้าไปให้
ตกกินแซ่บไหมพี่
ไม่ต้องกินแซ่บไม่มึงเอาศพมารวมก่อนอย่ามึงปล้นนะมึงเอาศพรวมก่อน
ลองนับดิลองนับดิ
มึงเอามาถือนับดิ
มึงจับกรุ๊ป5ดิจับศพเขา
ตามพงตามพุ่มมาทำไมมาดูน้อยจังวะ
จับห้าศพดิมึงจับวางห้าศพดิเป็นกลุ่มห้า
แล้วเพื่อนกูมี
เราเช็คเพื่อนเราด้วยนะ
มีตาสาม
ไอ้ผู้หญิงคนนี้ปืนกูถือปืนฮะ
ตอนนั้นเป็น
เหมือนกูมาสอน
จับกลุ่มละห้าดิได้ง่ายๆ
ครบห้ายังอันนี้ครบห้ายัง
ห้าดิ
ผมใส่เองพี่โกพี่
เออไอ้หายยูจินไอ้ยูจินยูจินยูจิน
พี่โกครับพี่
มึงไปเอาศพที่เราไปทิ้งตอนต้นไฟยังไปเอายัง
ผมกำลังมาครับพี่ผมกำลังมา
ไปเอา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 หน่อยไปเอาด้วย
หมอมันมานะพี่เราต้องไป
อ่ะมาหนึ่งไม่เอางี้ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมีเท่าไหร่อยู่ที่กูอีกหนึ่ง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 
มึง
5 10
9 19 19 19
เอางี้ถือติดมือให้หมดเอาเท่าที่อุ้มไหวเพื่อนเราหายไปกี่คนวะ
ไอ้เหี้ยหน้าคุ้นๆเหมือนปืนเลยตัวนี้แป๊บนึงนะคุณรู้กัน
โอ้ที่เราหาเยอะเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
มาเอาให้
แต่ว่าหมอกู้อยู่หมอกู้อยู่พี่โก
อยู่ที่โตไอ้โตอยู่ไหนโต
เนี่ยอยู่ในไฟน่ะ
ไหนโตมาดิ
ใจเอาเลย
โกดลองปล้นหาปืนก่อนไหมพี่
เนี่ยคนเนี้ยพี่คนเนี้ยปืนไม่ปืนมันมีใส่หมวกเนี่ยไอ้นี่ไอ้ใส่หมวกไอ้เนี่ยปืน
ใส่หมวกใส่หมวก
ไอ้โตไอ้โต